สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวทีเด็ดฟุตบอล by เฮียปั้นทันเกมทุกๆท่านครับผม วันนี้ครับผมมีมาฝาก สาม คู่อย่างเช่นเคยครับ ก่อนจะไปรับชมรับฟังฝากกดถูกใจกด Subscribe และอย่าลืมครับกดกระดิ่งครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางพวกเรา ส่วนใครครับที่อยากจะเข้าบ้านเขียว สามารถจิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ ตอนนี้ครับผมกำลังจัดกิจกรรม แจกเสื้อกีฬาพรีเมียม กระเป๋า นาฬิกา ลำโพง และกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย ใครสนใจครับเข้ามาร่วมสนุกกันได้เลยครับ เรามาเริ่มกันที่คู่แรกครับ เป็นศึกตุรกีซุปเปอร์ลีกครับ คู่ระหว่างทางด้านกาตาสลายครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านเบซิกตัสครับ คู่นี้เตะกันตอนเที่ยงคืนตรงครับ ที่สนามแลนด์พาร์คครับ แฮนดิแคปเปิดมาที่เจ้าบ้านครับ ลบ ศูนย์จุดห้าทับหนึ่ง สถิติการเจอกัน ห้า นัดล่าสุดครับ กาตาสลายครับ ชนะ สาม เบซิกตัสชนะ สอง นัดล่าสุดครับ กาตาสลายครับ เปิดบ้านโดนยำไปคาบ้านเลยครับ ที่ ห้าประตูต่อศูนย์ครับ แบบสู้ไม่ได้เลยในบอลถ้วยตารางคะแนนล่าสุดครับ กาตาสลายครับ แข่ง เก้า ชนะ แปด เสมอ หนึ่ง ได้ ยี่สิบเจ็ด เสีย แปด มี ยี่สิบห้า คะแนน อยู่ที่ หนึ่ง ของตาราง ส่วนทางด้านเบซิกตัสครับ แข่ง แปด ครับ ชนะ หก เสมอ สอง ได้ สิบเจ็ด เสีย ห้า มี ยี่สิบ คะแนน อยู่ที่ สาม ของตาราง วันนี้ครับ กาตาสลายครับ มาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับ มีอาคาดี้ครับ ยืนเป็นหน้าเป้าครับ แล้วก็มีอังคุณกับซันไลครับ ยืนซ้ายขวาช่วยกันทำเกม ส่วนทางด้านเบซิกตัสครับ มาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นเดียวกันครับ มีอิโมเบล่าครับยืนเป็นหน้าเป้าครับ แล้วก็มีเซนมิดครับ กับซูซี่ครับ ยืนซ้ายขวาช่วยกันทำเกมลุก เรามาดูสถิติ ห้า นัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านกาตาสลายครับ ชนะ สาม เสมอ สอง ครับ นัดล่าสุดครับ เปิดบ้านเบียดเอาชนะเอสบอกไปได้แบบสุดมันครับ ที่ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ส่วนทางด้านเบซิกตัสครับ ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง นัดล่าสุดออกไปเฉือนเอาชนะลียงมาได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ คู่นี้เป็นอีกคู่ครับที่สูสีกันมากครับ ผัดกันแพ้ผัดกันชนะครับ แบบสุดมัน แต่นัดนี้ครับต้องมาเล่นในบ้านกาตาสลายครับ ที่ฟอร์มในลีกยังไม่แพ้ใครเลยครับ และเรทราคาที่เปิดมาวันนี้ ผมเลยเทใจไปทางด้านเจ้าบ้านครับว่าต้องมีของดีแน่ๆ สกอร์ที่คาดว่าจะจบครับอยู่ที่ สองศูนย์ หรือไม่ก็ สามหนึ่ง คู่ที่สองครับเราไปดูกันที่ศึกสวีเดนออสเวนคานครับคู่ระหว่างทางด้านมัตโมครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านโกเทนเบิร์กครับคู่นี้เตะกันตอนตีหนึ่งสิบนาทีครับที่สนามเอเลล่าสตาเดียโอนแฮนดิแคปเปิดมาที่เจ้าบ้านครับลบหนึ่งทับหนึ่งจุดห้าครับสถิติการเจอกัน ห้า นัดล่าสุดของทั้งคู่ครับมัตโมครับชนะ สอง ครับโกเทนเบิร์กชนะ สอง ครับและเสมอกันไป หนึ่ง เกม นัดล่าสุดครับโกเทนเบิร์กครับเปิดบ้านแพ้ไปแบบสู้ไม่ได้เลยครับที่ สาม ประตูต่อศูนย์ตารางคะแนนล่าสุดครับมัตโมครับแข่ง ยี่สิบเจ็ด ครับชนะ สิบเจ็ด เสมอ เจ็ด แพ้ สาม ได้ หกสิบเอ็ด เสีย ยี่สิบเอ็ด มี ห้าสิบแปด คะแนนอยู่ที่ หนึ่ง ของตาราง ส่วนทางด้านโกเทนเบิร์กครับแข่ง ยี่สิบเจ็ด ครับชนะ เจ็ด เสมอ เก้า แพ้ สิบเอ็ด ได้ สามสิบเอ็ด เสีย สามสิบเก้า มี สามสิบ คะแนนอยู่ที่ สิบเอ็ด ของตาราง วันนี้ครับมัตโมครับมาในแผน สี่ สี่ สอง ครับมีเอริกโบโทนครับยืนคู่กับไอแซคครับเป็นหน้าเป้าคอยจบสกอร์ ส่วนทางด้านโกเทนเบิร์กครับมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับมีสเจเลลุปครับยืนเป็นหน้าเป้าครับแล้วก็มีคาเวลกับโอซันครับเล่นซ้ายขวาเรามาดูห้านัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านครับชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งนัดล่าสุดครับเปิดบ้านแพ้โอลิมเปียกอสไปแบบสุดมันครับที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับส่วนทางด้านโกเทนเบิร์กครับชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งนัดล่าสุดครับเปิดบ้านแพ้โซน่าไป สองหนึ่ง ครับแบบโดนนาทีบาปคู่นี้ครับนัดล่าสุดครับแพ้มาทั้งคู่ครับแต่สถิติการเจอกันครับเป็นทางด้านเจ้าบ้านดีกว่าแต่ฟอร์มห้านัดล่าสุดครับเป็นทางด้านทีมเยือนดูดีกว่าเฉยเลยนะครับอย่างเห็นได้ชัดเลยแล้วก็เรทราคาที่เปิดมาวันนี้ครับผมมองว่าวันนี้มันเยอะไปครับน่าจะไม่ถึงสกอร์ที่คาดว่าจะจบครับอยู่ที่ หนึ่งหนึ่ง หรือไม่ก็ สองหนึ่ง คู่สุดท้ายครับเราไปดูที่ศึกลาลิก้าสเปนครับคู่ระหว่างทางด้านมายองกาครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านแอตเลติกบินเบาครับคู่นี้เตะกันตอนตีสามตรงครับที่สนามเอสตาดิกรามายองกาครับแฮนดิแคปเปิดมาที่ทีมเยือนต่อเสมอสถิติการเจอกันห้านัดล่าสุดครับบินเบาชนะหนึ่งครับและเสมอกันไปสี่เกมนัดล่าสุดครับบินเบาเปิดบ้านเสมอไปแบบสุดมันครับที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งตารางคะแนนล่าสุดครับมายองกาครับแข่งสิบชนะห้าเสมอสองแพ้สามได้สิบเสียแปดมีสิบเจ็ดคะแนนอยู่ที่หกของตารางส่วนทางด้านบินเบาครับแข่งสิบชนะห้าเสมอสองแพ้สามได้สิบเจ็ดเสียสิบเอ็ดมีสิบเจ็ดคะแนนอยู่ที่ห้าของตารางวันนี้ครับมายองก้าครับมาในแผน สี่ สี่ สอง ครับมีบูริกี้ครับกับไซเลลินครับยืนคู่หน้าครับช่วยกันจบสกอร์ส่วนทางด้านบินเบาครับมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับมีกูรูเซก้าครับยืนเป็นหน้าเป้าครับแล้วก็มีนิโคกับนิกาลากิครับยืนซ้ายขวาช่วยกันทำเกมลุกเรามาดูสถิติห้านัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านมายองก้าครับชนะสี่แพ้หนึ่งครับนัดล่าสุดครับเปิดบ้านเฉือนเอาชนะรายโยมาได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ส่วนทางด้านบินเบาครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนัดล่าสุดครับเปิดบ้านเอาชนะสลาเวียปาร์คในศึกยูโรป้ามาได้หนึ่งประตูต่อศูนย์คู่นี้ครับสูสีกันมากครับแต่ฟอร์มห้านัดล่าสุดเนี่ยเจ้าบ้านมายองก้าครับดูดีกว่านิดหน่อยครับและเรทราคาที่เปิดมาวันนี้ครับอยู่เจ้าบ้านอุ่นใจกว่าเยอะครับสกอร์ที่คาดว่าจบครับอยู่ที่ หนึ่งศูนย์ หรือไม่ก็ หนึ่งหนึ่ง สรุปสามตัวชัวร์จริงวันนี้ครับคู่แรกครับให้ไปทางด้านกาตาซาลายครับคู่ที่สองครับให้ไปทางด้านโกเทนเบิร์กครับคู่ที่สามครับให้ไปทางด้านมายองก้าครับและกำแพงสูงสองลูกได้เลยครับส่วนใครครับที่อยากจะได้มากกว่าหน้าช่องครับหรือว่าอยากได้ตัว วี ไอ พี สามารถจิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับก่อนจะจากกันไปครับอย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe ให้กับทีมงานทีเด็ดฟุตบอลบายเฮียปั้นทันเกมกันด้วยนะครับขอบคุณครับ